คอยนงเยารักเจ้าสาวมานาน โอ้แม่ตาหวานเจ้าจะทำให้ฉันงวยงง โอ้แม่ตาหวานเจ้าจะทำให้ฉันงวยงง โอ้เจ้าดอกเอ้ย
ดอกอะไรคะ
เจ้าดอกไพร ขอเชิญลูกทุ่งลานไทรโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยสมบูรณ์กุลกัญญา ในเพลงคิดถึงบางเน้อ
ไฮเหนื่อยตายแล้วนี่ว่ามีชา นี่ไรดิอยากได้จัง เจอดีหน่อยอ่ะนะต้องไปเสิร์ชลาวันเย็นนี้ ไอ้ยาลูกเบาก็ยินละวัน ป้าแม่มาไม่นะเสื้อแดงๆมาไม่อะนุ้ย มาไม่ ไม่ป้ามาที่เออ ลา เหนื่อยตายว่างนี้ชาดกับแต่เฟน แล้วพอมันไปได้เอาลาวเนี่ยมาทุกที่ไม่อ้อนบอกชาแล้วมาโชว์แล้วพี่น้องเออกับแม่วัวลูกวัวลูกแดงลูกแกงเนื้ออย่างเดียวนี่พี่น้องเออแต่มันไม่ชอบฉันนี่เลยค่ะมันไม่ชอบอยู่ พอมาเด้อ เออพอมัน
ใช่แล้วอะไรเจ้า
มาเดี๋ยวไหนอะพี่ แม่เอ้ยพี่เออ มานั่งก่อนมาพี่มา นั่งก่อนนะพี่นะ นั่งก่อนนะ ร้อนมากอะพี่เหนื่อยนะพี่มันนะ
ไอ้เหนื่อยตายเจ้าเออทำงานไม่ได้หยุดไม่ได้โยน
ฮันเลยเหนื่อยนะ
ไอ้บ้าไปไหนนะ
ไม่ลอยไปเด็กก็เช้านุ หายเหนื่อยวันนี้ฉัน
อันมึงไปทำไรผมมาแล้วล่ะ
หน้าแม่ให้มาแต่ผมน่ะ ตั้งใจทำ พี่ว่าหน่อยแอปเปิลมาอะ
แน่แน่ที่มึงเป็นไปได้ใช่
แอปเปิลไหมพี่ แอปเปิลไหม
ไหนบ่าว
ไม่โลฉันก็ไม่รอพี่เออ
4 ปีนะน้องขอให้ทองคำว่ารอ
เหนื่อยนะพี่นะ
พี่ลาเขาก็ทม ไปเรียนต่อที่รามคำแหง เพื่ออนา
เดี๋ยวรออย่าลกเลยเผื่อหน้ากอดได้ไรนุ้ยมาบอกแม่ที่นุ้ย
ค ต ไปลาวอะแม่ไปไหนลาวแม่
อันน่ะกอดได้ไรนุ้ยวะ อันน่ะกอดได้ไรนุ้ยบอกบอก
หนุ่ยไปเรียนกรุงเทพไปเออ
ที่ไหนอะนุ้ย
กรุงเทพ
ผมเดบ
เบล
จริงเหรอ
เออ
เที่ยวแม่
จริงไงไหมเออ
แม่ลงไปเรียนทีลงมอ
เรียนรามเรียนรามเรียนรามโอ้โหไม่ชนแล้วเรียนรามไหมเออ
เรียนละ เรียนละ เรียนละมานุ้ย
ครับ
เราเตรียมนั่งซื้อนั่งเต้นหรือไม่นุ้ย
นั่งเทียนเตรียมเดี๋ยวนั่งเทศในลาวจนโอ้ มันเพื่ออะไรต้นนี้โอ้
ไม่ต้องเซ็ง
ไม่โดนเซ็งนะพอได้
แต่สมผมมานิดนึงนะ
<laughs> หรือป่ะ
เลยอ่ะ
หรือเราเต้นแบบนี้ไหม
ง่ายตายเบาเออ
ไปแล้วเนี่ยแต่เราเต้น
เลี้ยงวัววันไม่รู้กี่สิบตัวอยู่
อ๋อถึงว่ายังกี่ตัวตรงนี้
ไอ้กระบอกช่วยให้มึงเลี้ยงได้
อ๋อพ่อ
เออ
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 เออพ่อ
แล้วมันนี่เรียกใครนี่
อ๋ออีไปแล้วอีไปหน่อยอีไปแล้วพ่อ
แต่เตรียมข้าวเตรียมของละมานุ้ย
เนี่ยเดี๋ยวไปเตรียมแม่นะ
ไปเตรียมนะลูกนะโชคดีนะนุ้ยนะ
ไปแล้วแม่
โชคดีนะนุ้ยบุญหลักษาเลยลูกเออ
ไปแล้วพ่อ
ไปตามไปบุญหลักษาเหรอ
ปอปากมิ้นจัง
พี่จากไปเรียนบางกอกคิดถึงบ้านนอกบางเนื้อพี่เนอ ตั้งใจเรียนให้เก่งอย่าเป็นนักเลงกันเนอะพี่เนอ อย่าให้แม่พี่คอยเกอ อย่าให้พ่อพี่คอยเกอฝันฝันเพ้อเพ้อว่าลูกมา นั่งนับนอนนับว่าลูกจะรับปริญญา เจอพวกดูดฝิ่นกินยา อย่าคบอย่าค้ามันเนอะพี่เนอะ พี่จากไปเรียนบางกอกคิดถึงบ้านนอกบางเนอะพี่เนอะ เจอสาวสาวขาวผ่องอย่ามีสำรองกันเนอะพี่เนอะ อย่าเที่ยวใจลอยพลอยเมื่อ อย่าแกล้งทำพี่ลูกเซอร์ พลังพลอจะตื่นลอง บ้านนาหน้าซึมกลัวพี่จะลืมไม่มองเจอแม่รูปผ่องนมทอง ให้นึกถึงน้องบ้างเนอะพี่เนอะ พี่จากไปเรียนบางกอกคิดถึงบ้านนอกบางเน้อพี่เน้อ สาวสาวขาวผ่องอย่ามีสำรองกันเน้อพี่เน้อ อย่าเที่ยวใจลอยพลอยเมื่อ อย่าแกล้งทำตีลูกเซอร์ทุกครั้งที่เพลอถึงกับน้อง บ้านนาหน้าซึมกลัวพี่จะลืมไม่มอง ถึงแม่รูปพองน้องทอง ให้นึกถึงน้องบางเนื้อแก่เนื้อ คิดถึงบางเนื้อ